ทำไมนะทำไมเป็นฉันนี่มัน Masaka no Confession คำที่เธอบอกว่าชอบฉันทำให้ปวดฟันสับสนไปหมดเลย เธอก้าวเดินไปกับฉัน stranger.
หันไปได้ไหม
อืม
หันไปได้ไหม
อืม
ฮะ
อืม มีคนดูเหรอ
มีคนดูตั้งสามสิบคนแปดสิบแล้ว
ทำอะไรกันไม่หลับไม่นอนไม่ทำ
เขาตื่นแล้วปะ อีบ้าทำไมมาช้าจังไม่มาก็ก็ด่ามาก็ด่า เราเล่นนะทุกคนมาช้าหรือยังไม่ได้นอนนอนไปตั้งสองชั่วโมงเลิศปะการ์ตูนตื่นแล้ว
นอนยังก่อน
ตรงนี้ไม่ได้นอน
ตรงนี้เออการ์ตูนลงมาป้าอยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาไหมหรือกลับบ้านวันนี้ไม่ใช่อะไรยังไม่กลับลงมาเร็วเดี๋ยวไปเคลงมาเลยอยู่กับใครอยู่กับมิอยู่กับมิแต่การ์ตูนกำลังจะลงมาแล้วสรุปยังไม่ได้นอนใช่ไหมนอนแล้วสองชั่วโมงไม่ไหวแล้วเนี่ยคือเมื่อกี้ใช่ป่ะหนูถามพี่อาว่าเปิดได้ไหมก็เลยเปิดเลย
บายไม่แต่งหน้าอีกปะ
ก็หนูแต่งเจ็ดโมงเจ็ดโมงก็จะไปแต่งหน้าแล้วโอ้ยง่วงปวดตาเฮ้ยการ์ตูนมาแล้ว
เฮ้ยสวัสดี
พากันเหรอ
ไม่มีใครนินทาเลยงง
เข้ามาก็ตื่นแล้ว
อันนี้นอนยัง
ยังไม่นอน
โอ้ใช่เลย
เออ คือชุดนอนใส่กางเกงยีนเหรอ
ใช่เพราะว่าเสื้อยังไม่ซัก
ชีเลิศชีเลิศ
เออเนาะ
ชีเลิศนะคุณแม่
โหไม่ไหวแล้วนะนะ
ไม่ ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ใช่
สวัสดี
หวัดไม่ดีนะรู้ป่ะมันทำให้เจ็บคอ
โอเค
ได้เล่นแล้วพรุ่งนี้ดีใจอะ
หนูกำลังเหงาพอดีเลย
หรอ
ใช่
รู้ไหมว่าตอนแรกเนี่ยนอนจะหลับแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าตอนแรกจะไม่ตื่นมาแล้วนี่
อาจารย์ว่าตื่นมาสองรอบพอพอตื่นมาทีไรเจอกล้องอยู่หน้าตลอดเลย
มีมิลินมิลินบอกว่าอะไรนะ
ทุกคนหนูตื่นมาทีไรหนูโดนกล้องจ่อหน้าตลอดเลย
แล้วเมื่อกี้ ตลกมากคือหนูอะถ่ายมันใช่ไหมแล้วกำลังถ่ายแบบพาโนรามา <laughs> แล้วกำลังกำลังแบบเลื่อน เลื่อนเลื่อนมาอยู่ตรงหน้ามันใช่ไหมแล้วทีนี้ พอมาหยุดที่หน้าปุ๊บเจอมันลืมตา
ยังไม่ยัง
อย่างเงี้ยแบบอยู่ก็ค่อยๆลืมมันตลกอะนอนกับพี่ลูกศรปะหรือนอนคนเดียว
ไม่ไม่ยังยังยัง
มิลินหน้าฉ่ำแต่เช้าแน่นอนเพื่อนหนูจะไปโรงเรียนจะไปโรงเรียนก็เลยต้องหน้าฉ่ำวาวมีแต่งหน้านอนเหมือนนางเอก
ไว้
นางเอกนางพี
ตลก
แล้วฉันนั่งอ่านนิยายอยู่ดีอยู่ดีบายก็ขึ้นมาไลน์บายก็ขึ้นมาเออ
จริงเหรอมันเด้งด้วยเหรอปกติอะจริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออใช่มันเด้ง
แต่งหน้า
พี่เป็นไรอะทำไมต้องประคบตา
ตาบวมเพราะว่านอนไม่รู้ว่านอนเยอะหรือนอนน้อยเกิน
เออเออ
สักอย่างทำอะไรไลฟ์บอก
อืม
เขารู้มาแล้วแหละใช่ไหม
อะไร เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่คือใคร
จริง
พี่อาจจะเป็นพี่ลูกศรก็ได้
อืม
วันนี้ไป พีอาร์
เช้ามาก
ไม่มีใครรู้หรอว่าเราไป ของเรา
ว้าว
มีคนบอกว่าบายไปอาบน้ำเลยใครเขาอาบกันตอนเช้า พี่อาบปะเออ
เออเดี๋ยวพี่เพิ่งอาบตอนที่หนึ่ง
เออหนูก็เพิ่งอาบแถวๆนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
อาบกี่โมง อาบก่อนออกมา ว้ายสะอาดมากแล้วเมื่อคืนอาบไหม อ๋อ
เออไอมียังไม่อาบหรอกทั้งทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อเช้า
ไม่จริงน่าเกลียด
จริงไม่จริงไม่จริง ใส่ร้ายหนูทำผมเลยดี
จริง
อันนี้ไม่ได้ท
ดูหัวมันดิ
พี่ว่าพี่ว่าผมหนูทำอะไรได้ปะ
พี่ดูหัวมันดิ หัวหัวทำอะไรได้บ้างวะมี
โกนไหม
ำบอกเห็นมีวันนั้นว่าที่บอกว่าค่อยๆสั้นลงเรื่อยๆตามแบบที่อยู่อะ
เอานี่ นี่รอนได้ค่ะผมมีทำไม่ได้นะคะรอนอะ
บูลลี่นะ
เฮ้ยแต่วันนั้นรอนป่ะใช่ป่ะ
โดนลุมอ่ะ
ที่ถ่ายไอ้กีฬาสีอะใช่พี่อาลีตื่นไปวิ่งใส่ชุดพร้อมวิ่งแล้วแน่นอนพวกเราไป พี อาร์ โดชิเตโมคิมิกาสุกิดาจะยังไงก็รักเธอใช่ไหมพี่การ์ตูนแต่ไม่เห็นมีใครมาเลยเสียใจวะเดี๋ยว
ตาโกน
ตะโกนทำไมมีคนบอกการ์ตูนก็ตะโกนอยู่อย่างนั้นแหละ
พี่ลูกศรก็มาซากะอยู่อย่างนั้น
จริงเหรอมี
อยู่ดีๆมาซากะ
มาจากาน้องก่อน
ไม่ต้องไม่ไม่ใช่มาซากะดิมันต้องมาซากะ
ไม่ต้องร้องแบบพี่เอิญสไตล์เอิญป๊อป โคตรเลิศอะเฮ้ยอันนี้บูลลี่ปะมีคนบอกว่าบายมีคิวไหมลูก เฮ้ย
ก็มีนะ
ก็มีแค่กันไม่คือมันกันออกไปเว้ยทุกคนเพราะว่าอยากเขียนบางๆอะ
ในกล้องอะมันไม่เห็น เข้าใจแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าแบบพอ
เออมีคิ้วมีคิ้วเยอะแล้วมันแบบ
อยากแบบถ้าคิวอ่อน เออมีคิวอ่อนละเอ้ยมีคิวเยอะแล้วมันเรียกว่าอะไรนะมัน
มันดูเข้ม
เออมันเข้มก็เลยเอาออกเล่นพอเอาออกก็มีแต่คนบอกว่าไม่มีคิวเป็นไงล่ะโดนบูลลี่คนเราเทียเตอร์วันที่สองก็คือแบบไม่มีเพื่อนอะอยู่กับเมลสองคนอะแล้วก็แบบไม่กล้าพูดอะไรอะน่ากลัวน่าสนถ่าย เอ็ม วี ถ่าย วี อะไรคะไป พี อาร์ โดชิติโมค่ะมีทุกคนดูตัวนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันมาจากสัตว์
เหมือนโคอาล่าเลยเอามีมันหลับอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรของมันวะใครปลุกเมลบอกพี่ฮุมนะครับ ใครปลุกมิลินบอกมินะครับอืมไป เออหรือว่าเราลองถ่ายคลิปมันแล้วเราลองปลุกมันไหม
อีกแล้ว
เออเราลองปลุกมันไหม
อยู่อย่างนั้น
มันหลับไปแล้ว เออ
อ่ะ
พี่ถ่าย
เองพูด
มิลินมิลินใครปลุกใครปลุกใครปลุกมีบอกเรานะใครปลุกมีบอกบายนะ โอเคไหมมิ ใครปลุกมีบอกนะ โอเคนะ
โอเค
โอเค
ขนาดหลับยังแบบมีความทรงจำของไอ้นี่อยู่
อยู่ในความทรงจำตลอด
ตลกอ่ะชอบมากคุณนะ ว่างก็มาไลฟ์บ้างหนูไม่ว่างเลยไงหนูเลยไม่มา น้องพี่การ์ตูนเนาะ ตารางเราแน่นไปถึงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราใหม่ปีหน้าเราไม่ว่างเราไม่ว่างเลยเนาะพี่เนาะ
ไปถึงสองปีหน้า ใช่ ถูกต้อง
อืมเราก็เลยไม่ได้มาไลฟ์เลย
ที่เห็นมาไลฟ์คืออู้งานครับ
เอ้ย คือตอนแรกเนี่ยจะจะเปิดแล้วเมื่อคืนแต่ว่าดูจากสภาพตัวเองแล้วเนี่ยคนดูอาจจะตกใจแพนกล้องหาการ์ตูนหน่อยอาจจะยัง
อาจจะยังตอนนี้มอมมาก
ก็ การ์ตูนตอนนี้
มอมมาก
เหมือนนางเอกอนิเมะ
นางเอกที่ตื่นขึ้นมาแบบจากโรงพยาบาลปากซีด
อันนี้คือบูลลี่ปะงงปากแตกด้วย
จบที่ตัวเอง
นี่ทุกคนล่าสุดหนูเห็นเขาบอกว่าหนูยังไม่ทันดังเลยหญิงแล้วที่บอกว่าห้ามถ่ายใช่ปะคือจะบอกว่ามันติดแบรนด์ไงก็เลยไม่ให้ถ่ายตอนนั้นไปซื้อขนมมาแต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้าใจก็ก็หลายคนก็เข้าใจแต่อีคนนั้นอะไม่เข้าใจก็จำไว้หนูจำได้ละคนนั้นอะ
เอ้ยหวัดดี
เอ้ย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 
แต่ไม่ออกไลฟ์หน้าแย่เกิน
อะไร
สวัสดีเพื่อน
หวัดดีเพื่อน
ไปไป พี อาร์ ได้ได้ไหมอ๋อ
ฮะ
ไป พี อาร์ ได้ได้ไหมอ๋อ
คืออะไร
ได้ได้ไหม
อะไร
ไม่ได้ชื่อเพลงนี้ด้วยซ้ำได้ไหมอย่างเดียว
เอาไม่ก็ ก็ได้วงเล็บได้ไหม
ไม่มันแค่มันแค่มันวงเล็บแบบว่า
ไม่อ่านหมดได้วงเล็บเปิดได้วงเล็บปิดไหม
เออใช่ใช่ต้องอ่านอย่างนี้ต้องอ่านอย่างนี้ได้วงเล็บเปิดได้
โอเค
ได้ได้
วงเล็บ ไหม
ได้
เต็มที่เต็มที่
ได้ได้ไหม
ได้ได้ไหม มันปิดไหมไม่ได้
ไม่ปิดไลฟ์ไหม
เออปิดไหมลาก่อนบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.